โอ้เอาบ้านนู้นเลยแล้วกัน เชี่ย alternator
มันให้โมสปีเฮียมาด้วย
ทำไม alternator มันเป็นปืนคู่ไม่ได้วะ มันจะเล่นแบบ PB เลย โอเค เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
โอ้ยก่อแตกไอ้เฮียก่อแตก
เพื่อนโดนอะไรวะนั่น
ไม่ครับ
อุ้ยด้านข้างมา
ไปมาก่อนก็ได้ถามมาก่อนก็ได้ไกลไปไกลไป
อ๋อ กูไม่มีเกาะอะ กลับมา ฝั่งนู้นก็มา อ๋อ โอ้กูโดนด้วย อุ้ยกูได้ยินเสียงอ่ะนี่เสียงธนู มีเหรอ
มีก็ตีเดิมแหละ มันน่าจะเตรียมหัวสลิงมาแล้ว มึงอย่าให้มันหัวสลิงมานะ
สีข้างมา มึงด้านข้างมา
มันมาเหรอ
ด้านข้างด้านข้าง กูข้ามไปก่อน
ไม่ทันพี่อ่ะโอ้ยแล้วมึงแม่งปาน้ำแผ่นพอดีเลย
เอ้ากูพาจะไป
โอ้ยเฮีย เลยครับ ลงนี่แล้วกันไอ้เหี้ย
เข้าบ้านนะ Triple Take อะ
ไม่มีใครช่วยกูจริงเหรอพวกมึงนี่มันแย่จริงเลยนะ
ปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนเอ้า
เฮ้ยกูใส่จริงมันเจ็บทุกส่วนเลย โลทูโลทู บัตเทาบัตเทายิงโง่ๆกูอยู่นะ
อ้อมก่อน
อยู่ตรงเนี้ยข้างกำแพงเลย ข้างหลังมึงหลังมึงเพื่อนหลังมึง หลังมันผ่านไปเด้อ อยากโดนจุ๊บอะวิ่งมาจุ๊บกูหน่อยได้ไหม ยิงทางหลังอะ เอออย่าเทคยิงอัดนานเพื่อน เหลือตัวเดียวนะ นั่นสิสัตว์
เฮ้ย อะไรวะนั่นฟลุกฟลุก ใจเย็นฮะท่านผู้ชม Phoenix Phoenix
กูได้ยินเสียงคนเรียกเหี้ยอะไรลงมา จริงด้วยสัตว์มีคนเรียกเหี้ยนั่นมาข้างหลังจริงด้วย
เราขึ้นไปเหรอ
ลองโหนสลิงขึ้นไปดูดิ
ได้ ไม่เชื่อมึง เฮ้ยเคลียร์เว้ย
แล้วตรงข้ามกันนะ
เอาเคลียร์จริง เฮ้ยเดี๋ยวเสียมา
เฮียก็เฮียแล้ว
กลับกลับกลับ มุนฟอร์ลงมา
แกะก่อนแตก100
เอา เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับขึ้นไป
ไม่ต้องลงเลยเฮียกูลงมาแล้ว
เขาเต้นลงมาแน่เลย อุ้ย มันก็ยังอุตส่าห์ยิงโดนเนาะ
แม่งโดนอาร์ตากูโดนไป100อย่างงี้เฮีย ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
เราต้อนรับเนี่ย
แตกอยู่นะ
กูโดนโหมกูโดนโหม
ลงมาก่อนก็ได้มึงอะเดี๋ยวมันไม่มีทางออก เฮ้ยมันลงมามันลงมา
ตากูขอโทษ กูเป็นตัวขังมึง เฮ้ย
เอาอะ ยังไงครับยังไงครับ ลากหัวคมๆไหมลากหัวคมๆไหม
โอ้ยกูยิงไม่โดนละ
มึงเล็งทำไมเป้ามึงเล็งอย่างวะหรือกูคิดเอง
กลับก่อนนะ มึงชุบแน่เลย โอ้โหพูดเหมือนทำง่าย
อะไรมาให้แปลแบนเนอร์เหรอ
ใช่
ขึ้นไปแล้ว ทุบแม่งเลยไอ้เหี้ยนั่น มันจะแผ่นทั้งหมดหัวเพื่อน ลงไปโน่นไปโน่นไปช่วยเพื่อนดิ
ไม่เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหน
ชุบได้จริงเหรอมันบินไปเลยอ่ะ
อ๋อ มีตัวหนึ่งนี่
เพื่อนมันไม่ได้ตาย อ่ะเพื่อนมันตายเหรอ
ไม่กูยิงมันไม่กูยิงมันน็อกอ่ะ โดดไม่ถึงแน่เลยวะ มึงเปิดเพลงเหรอ
กูเล่น TikTok
มึงไม่กลัวลิขสิทธิ์เหรอ
ทำไมวะเนี่ย
ว่าเดี๋ยวกูตัดออก
<laughs>
ไม่แต่เสียดายช็อตเมื่อกี้ว่ะช็อต Wingman นะแม่ง มึงจะเล่น snipe ปะ ก็แตกก็แตก
ก่อแตกกันน่ะอีกนัดเดียวน่ะ
มีอีกอ่ะ
มีหลายตัวมีหลายตัว วิ่งเหอะเฮียไปวิ่งเหอะไม่งั้นกูโดนวิแมนล่วงแน่ เฮียวิ่งนำกูทุกคนที่ไม่มีเกาะด้วยสัส ฮะ เฮ้ยมีสองตี้เหรอเจ๋งไปเลยเนี่ย
เราจะกลับไปเล่นเนาะ
เปล่ากลับมาเก็บรถกระสุน
มึงเอาไลฟ์ปะกูมีไลฟ์อยู่
มาก็ได้มา
มี20 นัดอะ
มีคนบินมีคนบิน
มี fuck up แล้ว
ไปวิ่งเลยวิ่งหาเพื่อนวิ่งหาเพื่อน เฮ้ยมันกินนิ่งทำไมวะ อ๋อคิดเองเฮีย ฝั่งนู้นแน่นอนฝั่งนู้น ถ้าเราไม่ออกทางนี้เราก็ต้องออกทางนู้นนะเราต้องเล่นทางใดทางหนึ่ง
ไปไปไป
ทางใดทางหนึ่งเลยครับ
มันว่าจะมาปะกันปะถ้าเราไปทางนู้น
หรือเราจะไปทางนี้มันมีตี้ไปทางนี้ก็ได้ปะ เดี๋ยววิ่งมาแล้ว
นี่มึงกูมีอันนี้
เอ้ยกูได้แล้วสีม่วง
เอาปะ กูเองกูทิ้งอ่ะ
ขึ้นที่สูงก่อนขึ้นที่สูงก่อน
ใช่ครับ ก็แตก
สวย
มีตัวหนึ่ง อุ้ยข้างบนข้างบน
เราไปช่วยเราไปช่วย
I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star.